สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุป Channel ครับก็ยังอยู่ในเกม Oxygen Not Included นะครับกับ EP ที่ 15 ครับ ก็เนื้อหาใน EP นี้นะครับ เนื่องจากมาจากว่าที่ผ่านมาครับ ประชากรของเราเนี่ย ก็กินแต่เห็ดทอดอย่างเดียวนะครับเหมือนประมาณว่า เป็นมังสวิรัติกันทั้งอาณานิคมละ เพราะฉะนั้นใน EP นี้ครับก็จะถึงเวลาแล้วครับที่ ชาวอาณานิคมของเราเนี่ยจะได้กินเนื้อสัตว์กันบ้างครับ โดยก่อนที่เราจะได้กินเนื้อสัตว์กันนะครับ ใน EP นี้ผมจะทำการสาธิตวิธีการสร้าง ฟาร์มเลี้ยงตัวนี้ครับ ตัวแฮทครับโดยอัตโนมัตินะครับก็เบื้องต้นนะครับผมเนี่ยมี ประชากรชาวตัวแฮทเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งละเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง สถานที่ใหม่โดยที่ตรงนี้นะครับจะทำเป็นระบบอัตโนมัติครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับไปดูวิธีการกันเลยครับ เริ่มแรกจากการวาง layout ก่อนนะครับก็ตรงนี้ ผมจะใช้เป็น ประตูโป่งวางไปเลยนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเราวางประตูกั้นไปแล้วเนี่ย ยังไงตัวแฮทมันไม่สามารถเดินผ่านทะลุประตูมาได้อยู่แล้วครับ ก็ทำการวางประตูไปเลยครับ สองด้านครับ แล้วก็ ตรงนี้จะกั้นไปเลยครับ หลังจากนั้นทำการปิดครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด โอเวอร์เลย์ห้องกันสักเล็กน้อยครับเพราะว่าเป้าหมายของผมนะครับคือการสร้างระบบอัตโนมัติที่ภายในห้องเนี่ยจะต้อง เป็นห้องที่เรียกว่าคอกครับ ก็เงื่อนไขของคอกนะครับ จะต้องมีสถานีอาบน้ำตัดขนครับขนาดอย่างต่ำ12 กระเบื้องแล้วก็ขนาดสูงสุดไม่เกิน96กระเบื้องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการสร้างห้องนี้นะครับ โดยที่เราจะต้องมีการวาง ตัวนี้ก่อนครับ เข้าไปในหมวดหมู่ของ ขนลำเลียงครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวแขนที่เอาไว้ เก็บสิ่งต่างๆที่อยู่ในบริเวณครับเราจะเห็นว่า เมื่อเราเอาตัวนี้เนี่ย มาวางเทียบแล้วเนี่ยจะเห็นรัศมีการทำงานของมันนะครับก็คือเป็นช่องสีขาวอย่างนี้ วิธีการครับให้เราพยายาม วางครอบคลุมพื้นที่ ให้สวยงามครับก็ผมจะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นครับว่ารัศมีของแขนตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่ ด้านข้าง ฝั่งละ3หน่วยหรือ3ช่องครับ ก็จำไว้นะครับ1 2 3ไม่เกินรัศมีตรงนี้ครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ กลับมาในส่วนของ ห้องที่จะจัดเป็นคอกนะครับจะประกอบไปด้วยครับ จุดปล่อยสัตว์ครับอย่างแรก ที่ให้อาหารสัตว์ครับ แล้วก็ เมื่อกี้ที่ดูนะครับจะมีอยู่ในหมวดหมู่ของสถานีครับ คือสถานีอาบน้ำตัดขนครับ ก็ทำการ วางไปเลยครับตรงนี้ผมจะกระเถิบมาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ตามนี้ครับแล้วเดี๋ยว ผมเพิ่มความสำคัญของงาน เพื่อให้ประชากรของเรานะครับ มาทำการสร้างตรงนี้ก่อนเลย หลังจากที่สร้างห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรากลับมาดู layout ของห้องนิดนึงครับตรงนี้เราจะได้เป็นสีเหลืองแล้วแล้วก็ เมื่อไปสังเกตตัวแฮทนะครับที่ถูกขังอยู่ในบริเวณนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า แออัดคับแคบครับเพราะเนื่องมาจากว่าพื้นที่ภายในนี้เนี่ยน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวน ของตัวแฮทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะ แก้โดยการที่ว่า จะทำสองห้องนี้เชื่อมกันนะครับก็เริ่มจากขุดพื้นตรงนี้ครับ แล้วก็จาก ตัวแขนทำงานตรงนี้นะครับจะมีรัศมีทำงาน ห่างออกไป3ช่องครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นนอกพื้นที่ที่ตัวแขนจะสามารถทำงานได้ครับ ผมก็จะทำการวางประตูกั้นครับไม่ให้ตัวแฮทออกมาได้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กลับไปดูที่ overlay ห้องอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย มันไม่สามารถเป็นคอกได้แล้วเพราะเนื่องมาจากว่าเรียกว่าจำนวนหน่วยของห้องนะครับหรือกระเบื้องเนี่ย เกินครับตอนนี้เนี่ย ขนาดห้องอยู่ที่105กระเบื้องครับซึ่งการที่เราจะทำเป็นห้อง ที่ไว้สำหรับเป็นคอกได้เนี่ยจะต้องไม่เกิน96กระเบื้องเท่านั้นนะครับตรงนี้มีทางแก้นิดนึงครับ โดยที่ให้เราสร้างกระเบื้องครับ จากแต่เดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ105แล้วก็เราต้องปรับลดลงไปเหลือ96ครับเพราะฉะนั้นเราต้องลดลง5หน่วยหรือ5ช่องกระเบื้องครับ ตรงนี้ผมจะทำการสร้าง ทับไปเลยครับ2 3 4 5ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันครับว่า ตรงนี้จะกลายเป็นห้องได้ไหมครับ เอาละครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว กลับมาดู overlay ห้องอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นคอกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ คือการ ทำในระบบของตัวขาอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เนี่ย คุณสมบัติมันนะครับ จะทำงานภายในรัศมีนี้ โดยที่จะดูสิ่งของต่างๆ ตามที่เราเซตหรือต้องการครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเริ่มจาก ตรงนี้ครับที่ใส่อาหาร ตรงนี้เนี่ยผมต้องการจะเลี้ยงตัวแฮทนะครับ แล้วก็อาหารที่ผมต้องการจะให้เนี่ย จะเป็นแค่หินตะกอนครับเพราะเนื่องมาจากว่าหินตะกอนของเราเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ จะ เซตเป็นตัวแฮทแล้วก็ ลูกแฮทนะครับ ก็คือเราจะเลี้ยงแค่ สายพันธุ์นี้เท่านั้นครับ แล้วก็อย่าลืมครับตรงนี้ ผมขอเซตในนี้เอาสักสูงสุด สัก10ตัวก็พอครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คือการเซต ระบบ ขนส่งอัตโนมัติครับ ก็จะเริ่มจาก ตัวนี้คือขาทำงานครับ ต่อไปครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ตัวโหลดเข้าเครื่องสายพานลำเลียงครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับที่จำเป็นต้องใช้ครับก็คือ ตัวรับครับ ก็จะมีขาเข้าขาออก หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือสายพานครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเปรียบกับ ระบบน้ำหรือระบบก๊าซเนี่ยก็คือท่อนั่นเองครับ โดยที่ หลักการนะครับ ผมจะทำการ สร้างตู้เก็บของขึ้นมาครับ1ตู้ โดยที่ตู้นี้เนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้เก็บเฉพาะหินตะกอนที่เป็นอาหารสำหรับเจ้าตัวแฮทนะครับ เอาไว้ภายในนี้ เมื่อ กล่องอาหารในนี้หมดเนี่ย ขาตัวนี้จะทำการดูดอาหารมาเติมในกล่องโดยอัตโนมัติครับ แต่ว่าเราต้องเสียเวลา ให้ประชากรของเราเนี่ยทำการเติม หินตะกอนภายในตู้เก็บของนี้ก่อน หลังจากนั้นครับ เมื่อเราทำการเลี้ยงตัวแฮทไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแฮทเนี่ยจะมีการขับถ่ายครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับที่เราต้องใช้ประโยชน์ได้ เป็นถ่านหินครับ ที่เราสามารถเอาไปผลิตเป็นไฟฟ้าต่อไปได้ครับ โดยที่เราจะทำการ ตั้งตัวนี้ครับ ตัวโหลด ก็วิธีการนะครับ ให้เรา สังเกตที่รูปตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าที่รูปเนี่ยมันจะมีลูกศรสีเขียวนะครับ ทิ่มลงครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวด้านนี้จะเป็นตัวรับสินค้านะครับ และตัวด้านนี้จะเป็นตัวส่งสินค้าไปตามสายพานครับ ก็ให้เราวางไว้ ที่ด้านข้างครับใกล้ๆกับขาเลย ก็ผมจะเลือกวางไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญนะครับต้องหันให้ถูกด้วย ตรงนี้จะเป็นขารับครับในการที่ ตัว ขาดูดเนี่ยจะดูดของที่เราตั้งไว้ในนี้แล้วใส่มาในนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับตัวแฮชเนี่ยจะมีการออกไข่ครับก็ อย่างหนึ่งเลยคือที่เราลืมไม่ได้ก็คือเครื่องบ่มเพาะครับ ตัวนี้ วิธีการติดตั้งนะครับต้องติดตั้งให้อยู่ในรัศมีของขาอัตโนมัตินะครับ ก็จะเอาวางไว้ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นทำการเดินสายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นก่อนครับ ต่อตัวนี้ผมจะลากไปเลยครับ แล้วก็ขอตั้งระดับงานเป็นระดับ7นะครับ และเดี๋ยวรอให้ประชากร สร้างสักครู่ครับแล้วกลับมาดูกันเอาละครับขั้นตอนต่อไปนะครับอาจจะมีขั้นตอนที่โหดร้ายกันสักนิดนึงนะครับแต่ว่า เพื่อประชากรในอาณานิคมของเรานะครับที่จะได้กินเนื้อเนี่ย ถึงโหดร้ายยังไงเราก็ต้อง ยอมนะครับ ก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับต่อไปนะครับตรงนี้ประชากรของเราสามารถสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการหาตัวแฮช มาปล่อยไว้ภายในนี้ก่อนนะครับโดยที่จะเริ่มจากตัวที่มันเดินเตะๆอยู่ภายนอกครับ ก็จะมีอยู่ ตรงนี้1ตัวครับ แล้วก็ถ้าไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการหยิบจากในนี้ มา สัก 2-3 ตัวครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับในระหว่างที่เรารอตัวแฮชมาส่งภายในนี้เนี่ย เราจะไปทำการ เดิน เส้นทางการลำเลียงของนะครับก็วิธีการครับ ผมจะกะว่าเราจะลำเลียงของเนี่ยที่ได้ให้มาไว้บริเวณนี้ครับก็ของที่ได้นะครับ จะขึ้นอยู่กับที่เราเซตครับโดยเบื้องต้นเนี่ย ผมจะยังไม่เซตเดี๋ยวเราค่อยมาเซตกันตอนหลังนะครับก็กะว่าจะมาทิ้งไว้แถวๆนี้ครับ วิธีการนะครับให้เราเลือกไปที่เมนูขนลำเลียงเหมือนเดิมครับแล้วก็ทำการสร้างรางสายพานลำเลียงครับ วิธีการนะครับก็ต่อคล้ายๆกับท่อ ต่างๆเลยครับทำการลากลงมาอย่างนี้ครับ ตรงนี้ผมจะลากไว้ก่อนนะครับ ลากไว้ประมาณนี้ครับ ทิ้งไว้ราวๆนี้ แล้วก็ที่เหลือครับจะเป็นตัว ช่องหรือปล่องสำหรับ ทิ้งของที่ลำเลียงมาครับ ก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ของที่ได้หรือลำเลียงมานะครับจะตกมาที่ตรงนี้ครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการสร้างหลุมกับดักหรือหลุมน้ำครับ เพื่อ สังหารตัวแฮชทำให้เราได้เนื้อมาครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมจะ วางตัวนี้เป็นหลักก่อนครับ ก่อนที่เริ่มต้นจะเริ่มต้นสร้างระบบลำเลียงเนี่ย เราต้องวางเป็นตัวนี้ก่อนครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทุบพื้น สัก2อันครับ หลังจากนั้น ทำการสร้างเป็นหลุมหรือบ่อครับ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าความสำคัญของงานครับ แล้วก็ตรงนี้ห้ามลืมนะครับสำคัญเลยคือการติดประตูครับกด O 1ครั้งเพื่อเป็นการหมุนประตูครับ แล้วก็ผมจะทำการเติมน้ำลงไปภายในนี้นะครับ โดยที่เราก็ต้องสร้างที่ระบายขวดครับ เอาสัก2ฝั่งเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ตรงนี้ผมจะทำการเปิดประตูไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับเติมน้ำครับวิธีการเติมก็ นี่ครับน้ำ เลือกความสำคัญครับแล้วก็กดเปิด เทขวดอัตโนมัติครับ Copy ไปใส่อีกอันหนึ่งครับ หลังจากนั้นระหว่างที่ประชากรของเราทำการสร้างและเติมน้ำตรงนี้นะครับ ผมจะมาทำการเซตตัว โหลดเข้าสายพานตัวนี้นะครับโดยที่ให้เราคำนึงครับว่า รู้สึกตัวแฮชของเราจะกระโดดข้ามได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอกั้น ตรงนี้ครับ ก็มาต่อที่ตรงนี้นะครับตัวแฮชของเรานะครับ ที่อยู่ในนี้เนี่ยมันจะมีการขับถ่ายของเสียเป็นถ่านหินครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้เก็บนะครับก็คืออย่างแรกถ่านหินครับ เลือกไปที่แร่ที่ใช้แล้วหมดไปครับแล้วก็เลือกที่ถ่านหินครับจะเป็นอย่างแรกที่เราเก็บอย่างที่สองนะครับเมื่อมันมีการออกไข่มาครับเราก็จะทำการเก็บไข่ครับ โดยที่ไข่เนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของ วัตถุดิบการประกอบอาหารนะครับก็เลือกไปที่ไข่ดิบครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ไข่ดิบมาแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการ เซตก่อนครับว่า ตรงนี้เนี่ย จะให้ขาเก็บไข่ดิบเนี่ยมันเก็บเข้ากล่องหรือเก็บมาฟักครับ โดยที่ผมเซตไปที่ตัวเครื่องฟักนะครับ ก็เลือกไปที่ไข่ลูกแฮทครับ แล้วก็กดบ่มเพาะครับหลังจากนั้น เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเซตให้ภายในห้องนี้ จะต้องมีตัวแฮชไม่เกิน10ตัวครับ ก็เราจะมาติดตัวเซ็นเซอร์กันครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่ว่านะครับ คือตัวนี้ครับ เซ็นเซอร์ตัวจับสัตว์ครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยตรวจจำนวนสัตว์ที่อยู่ในนี้ครับ ก็หลังจากนั้นทำการลากสายครับ โดยหลักการของตรงนี้นะครับ เมื่อตัวแฮชนะครับ มีการออกไข่ออกมาครับ ตัวขาดูดเนี่ย มันก็จะดูดไข่มาครับ แล้วมันก็จะเช็คเงื่อนไขครับว่ามันควรจะใส่ที่เครื่องบ่มเพาะหรือโหลดเข้าตัวนี้ครับ โดยที่สำคัญนะครับ ผมจะเซตตัวเครื่องบ่มเพาะเนี่ยให้เป็นระดับสูงๆก่อน ก็คือเมื่อ มันมีไข่มาเนี่ย ตัวขามันก็จะใส่ไว้ในเครื่องบ่มเพาะก่อน แต่มีข้อแม้ครับว่าเราจะต้องมีการตรวจจับครับว่า ภายในนี้เนี่ยจะต้องมีสัตว์ไม่เกินจำนวนตามที่เราต้องการก็คือ10ตัวครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นทำการรอให้ประชากรของเรานะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยก่อน ให้เรากลับมาดูที่ตรงนี้ครับ หลักการทำงานของตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ให้เรารอประชากรเติมน้ำกันสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่า กับดักที่จะทำให้ตัวแฮชของเราเนี่ย เกิดสิ้นชีพครับ เราตรงนี้ทำการรื้อทิ้งครับ แล้วก็เช่นเดียวกับตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการสร้าง ตัวที่ เป็นตัวโหลดครับ ก็จะวางไว้ ราวๆนี้ครับ แล้วก็ ตัวขาเก็บครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราดู รัศมีดีๆนะครับ โดยที่รัศมีเนี่ยจะต้องลงไปถึงด้านล่างครับ ช่วงตรงนี้ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณนี้ครับ จะเห็นว่ารัศมีเนี่ย กินตรงนี้แล้วก็ รวมไปถึงตู้เย็นด้วยนะครับ หลังจากนั้นทำการ สร้าง สายพานครับ โดยที่ตรงนี้สายพานผมจะ มาเชื่อมกับตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เดินสายไฟด้วย ก็เนื่องจากตรงนี้มันใกล้กับสายเมนผมก็ลากสายเมนเลยครับ หลังจากนั้นทำการเก็บขยะแถวนี้ให้เรียบร้อยครับ เอาละครับ กลับมาดูตรงนี้กันสักเล็กน้อย ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เพื่อนับครับว่า ตอนนี้มีจำนวนตัว hatch เนี่ยที่อยู่ในนี้เท่าไหร่แล้ว ตรงนี้รู้สึกว่ามันกระโดดมายังจับไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผม ทำการจับ โดยที่นะตอนนี้ครับมีทั้งหมด 5 จาก 10 ตัวครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะขอเซต 10 ตัวครับ จะส่งสัญญาณสีเขียวถ้า ต่ำกว่านะครับ 10 ตัว หมายความว่าตัวนี้จะเปิดทำงานก็ต่อเมื่อ hatch เนี่ยหรือตัว hatch เนี่ยภายในกรงนี้มีไม่เกิน 10 ตัวครับ เมื่อครบ 10 ตัวเนี่ยตัวนี้จะปิดการทำงานครับ แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ ขาตัวเก็บกวาดตัวนี้นะครับ เมื่อมีไข่ออกมา มันก็จะไปทำการเก็บไข่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ ลำเลียงมาทิ้งตรงนี้ครับ แล้วขาตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดไข่ครับ เพื่อใส่เข้าไปในนี้ โดยเงื่อนไขต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการเซตตู้เย็นครับ ว่าไม่ให้ใส่ไข่ดิบครับ ก็ copy ที่เหลือให้หมดเลยครับ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการล็อกประตูครับ แล้วก็เพิ่มความสำคัญของงานให้มันนิดนึงครับ หลักการนะครับ เมื่อมีไข่ตกลงมาตรงนี้ ขาจะเก็บไข่ครับ แล้วก็ใส่ไปในนี้ สุดท้ายจะถูกลำเลียงมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ โดยที่ ไข่ที่ถูกปล่อยไว้ตรงนี้เนี่ย มันจะกลายเป็น ตัวแฮตต่อไปครับ และเมื่อตัวแฮตเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันก็จะขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายในที่สุดครับ เมื่อตายแล้วเราจะได้เนื้อมาในนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของตัวขาเก็บกวาดเนี่ย ดูดเนื้อแล้วไปใส่ในตู้เย็นให้เราครับ ตรงนี้เราต้องเซตเป็นไข่นะครับ ก็ จะเป็น ไข่ลูกแฮทครับ อ๋อไข่แฮทครับนี่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรารอกันสักแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวมาคอยดูว่า ระบบนี้จะสามารถใช้งานได้แล้วตอนนี้เริ่มมีการขนส่งครับ สิ่งที่ได้จะเป็นถ่านหินครับ ก็ถ่านหินมันก็จะตกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไหนๆเราก็มีถ่านหินตรงนี้แล้ว ซึ่งประโยชน์นะครับของถ่านหิน ข้อหนึ่งเลยก็คือมันสามารถเอาไปสร้าง กระแสไฟฟ้าได้ครับ จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากถ่านหินครับ โดยที่ผมจะ ทำการสร้าง ตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้สักราวๆนี้นะครับ ก็เริ่มจาก ขุดพื้นครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอวาง layout กันสักเล็กน้อยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ประชากรของเราทำการสร้าง โซนที่ผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการเซตระบบในการขนส่งอัตโนมัติครับก็เริ่มจากเราตั้งขาเป็นตัวตั้งนะครับโดยที่รัศมีการทำงานครับ ออกไปด้าน ซ้าย3ด้านขวา3ครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงตั้งเครื่อง ผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินทั้งหมด3เครื่องนะครับมันจะได้อยู่ในรัศมีตรงนี้พอดีครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ สร้างตัวนี้ครับตัวรับ ออกจากสายพานครับหรือตัวขาออกนั่นเองครับก็วิธีการครับ ให้เราทำการ วางไว้ใกล้ๆกับขาหรือในรัศมีนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆนี้ครับ หลังจากนั้นทำการสร้าง ตัวนี้ครับตัวโหลดเข้าหรือตัวขาเข้านะครับผมจะทำการ ตั้งตรงนี้ครับ พอเนื่องมาจากว่าของที่หล่นลงมานะครับมันจะหล่นอยู่ที่พื้นแล้วตัวขาเนี่ย มีหน้าที่ในการเก็บใส่กล่องตัวนี้ครับ ก็หลังจากนั้นนะครับต่อไฟให้มันเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการ เดินรางครับโดยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรับ ถ่านหินนะครับผมก็จะทำการ เดินเข้าไปที่ ตัวขาออกฝั่งนี้ครับ และหลังจากนั้นทำการเพิ่ม ค่าความสำคัญของงานครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ถ่านหินถูกขนลำเลียงมาเรื่อยๆนะครับเพราะเนื่องมาจากว่า ตัวแฮชพวกนี้เนี่ยมันมีการขับถ่ายอยู่ น่าจะทุกวันครับ ก็เราก็จะได้ถ่านหิน เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของตัวแฮชนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราประชากรเราสร้างกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเซตหรือตั้งค่ากันต่อครับ เอาละครับการตั้งค่าในการรับถ่านหินไปใช้งานนะครับให้เรามาคลิกที่ตัวโหลดเข้าตัวนี้ครับแล้วก็เลือกไปที่แร่ที่ใช้แล้วหมดไปครับ เลือกไปที่ ถ่านหินครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ ตัวขาเก็บกวาดเนี่ยมันจะดูถ่านหินเข้ามาเก็บไว้ในนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ยให้เราเซตความสำคัญต่ำๆไว้ครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะให้ตัวขาตัวนี้เนี่ยรับถ่านหินจากตรงนี้มาเป็นตัวใส่ตรงนี้ครับ ต่อตรงนี้ Copy เลยครับ ก็สุดท้ายนะครับเรามาสรุป การทำงานของ ระบบ เลี้ยงตัวแฮชอัตโนมัติกันนะครับเริ่มตั้งแต่ภายในคอกของมันครับ ตัวแฮชเนี่ยจะมีการกินอาหารครับตัวถาดใส่อาหารเนี่ยจะเกิดจากที่เราเอา อาหารที่เราเซตนะครับหรือต้องการให้มันเนี่ยมาใส่ไว้ในตู้เก็บของตัวนี้ครับตัวขาจะทำหน้าที่ ดูครับว่า ตัวที่ให้อาหารเนี่ยหมดหรือยังถ้าหมดแล้ว ขาจะทำหน้าที่ดูด อาหารไปใส่ในตัวที่ให้อาหารครับก็เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการให้อาหารครับโดยทางป้องกันนะครับ ให้เราเซตเป็นระดับต่ำๆไว้ครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ประชากรของเราเนี่ยไปทำงานอย่างอื่นก่อนครับ โดยที่ปล่อยให้ระบบตรงนี้เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติไปต่อไปนะครับหลังจากที่ตัวแฮช มีการอยู่ภายในนี้เนี่ยจะมีการขับถ่ายของเสียครับซึ่งของเสียของตัวแฮชก็คือถ่านหินครับ เมื่อเราได้ถ่านหินมาอยู่ในนี้นะครับ ตัวขาเก็บกวาดเนี่ยจะทำหน้าที่ ในการ ดูดถ่านหินครับแล้วก็ส่งมาตามเส้นลำเลียงตรงนี้ครับมาทิ้งไว้ตรงนี้ซึ่งมันไม่ได้เข้าเครื่องนี้นะครับมันจะตกอยู่ที่พื้นครับ แล้วก็ตัวขาตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการดูดถ่านหินมาใส่ไว้ในกล่องตรงนี้ครับโดยที่กล่องตรงนี้เนี่ยอย่าลืมว่าจะต้องเซตเป็นรับเฉพาะถ่านหินครับ ถ่านหินเนี่ยจะถูกลำเลียงมาไว้ที่นี่ครับ เข้าตรงตู้นี้ แล้วขาอัตโนมัติเนี่ยจะทำการเอาถ่านหินไปใส่ไว้ในเครื่องต่างๆครับเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นระบบอัตโนมัติไปโดยปริยายครับเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ครับมีถ่านหินตกลงมา แล้วก็ตัวขาเนี่ยมันดูถ่านหินจะเห็นว่าถ่านหินเนี่ย เข้าไปนี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมาเก็บไว้ในกล่องตรงนี้ครับต่อไปเนี่ยขาตัวนี้มันก็จะดูถ่านหินมาใส่เมื่อกระแสไฟฟ้า เป็นไปตามเงื่อนไขครับเพราะว่าผมเซตไว้ตอนนี้คือ 90% 90% ตรงนี้จะอิงตามตัว แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับถ้ามาต่ำกว่า 90% เมื่อไหร่ ตัวระบบขาเนี่ยจะทำการหยิบถ่านหินมาใส่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า อัตโนมัติครับ ต่อไปนะครับกลับมาดูที่คอกกันต่อครับก็นอกจากถ่านหินที่ตัวแฮชจะทำการ ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด ไข่จากการผสมพันธุ์นะครับเมื่อมีไข่อยู่ภายในนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้ครับจะเป็นตัวเก็บกวาดซึ่ง จะมีการใส่ ไปในกล่องนี้และ ตัวนี้ครับเครื่องบ่มเพาะ โดยที่เรามาเริ่มจากเครื่องบ่มเพาะกันนะครับ เมื่อไข่มีการใส่ในเครื่องบ่มเพาะครับมันก็จะกลายเป็นตัวลูกแฮชต่อไปครับ โดยที่จะมีการเช็คเงื่อนไขว่าตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งมีชีวิตภายในนี้นะครับ จะ ตรวจว่า ถ้ายังอยู่ภายใต้เงื่อนไขก็คือต่ำกว่า 10 ตัวเนี่ย เครื่องนี้จะทำงาน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มากกว่า 10 ตัว ก็คือตัวนี้จะถูกปิดไปครับ เพราะฉะนั้นขาตัวนี้ เมื่อเก็บไข่ได้ มันก็จะมาใส่ไว้ในกล่องนี้ครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็ถูกลำเลียงไปทิ้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ต่อไปนะครับ เมื่อมีไข่ทิ้งลงมาตรงนี้แล้ว ขาเนี่ยจะทำหน้าที่ดูดไข่ครับ มาเก็บไว้ในกล่องนี้ แล้วกล่องนี้นะครับ จะถูกส่งมาปล่อยไว้ในน้ำครับ โดยที่ณตอนนี้มันยังเป็นไข่อยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีการฟักตามธรรมชาตินะครับ มันจะกลายเป็นลูกแฮท แล้วก็เมื่อมีสิ่งมีชีวิตหรือลูกแฮทเนี่ยอยู่ในน้ำนี้เนี่ย มันก็จะตายโดยปริยายครับ และเมื่อตายแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของตัวแขนเก็บกวาดตัวนี้ครับ ดูดเนื้อสดที่เราได้มาใส่ตู้เย็นครับ โดยเงื่อนไขนะครับ เราจะต้องเซตตู้เย็นเนี่ยไม่ให้มันเก็บพวกไข่ดิบครับ เพราะว่าไข่ที่ได้เนี่ยเราจะเอามาใส่ไว้ในตัวโลตัวนี้แทนครับ ก็เท่ากับว่า ระบบการเลี้ยงสัตว์ระบบนี้นะครับ เราจะได้ทั้งการผลิตกระแสไฟฟ้าที่อัตโนมัติ แล้วก็เนื้อสัตว์รวมไปถึงการเพาะพันธุ์ตัวแฮชต่อไปครับ ก็สำหรับ EP นี้เนื้อหาก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ใน EP หน้าจะมีการสร้าง ระบบอะไรที่จะเป็นอัตโนมัตินั้น ก็สามารถติดตามกันได้ครับ หรือถ้าใครมีอะไรแนะนำหรือว่าอยากจะดู อะไรที่ มันทำเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ